ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับ พี เค Studio นะคะห่างหายจากการรีวิวครีมไปนานมาก ยอมรับว่าไม่ค่อยได้ซื้อ ซื้อน้อยลง เพราะว่ากำลังใช้ของเก่าอยู่ที่เอามารีวิวให้ดูเนี่ย ใช้จริงๆ ใช้เองแล้วก็ใช้มาเรื่อยๆ แต่อย่างที่บอกค่ะ เคยเกริ่นไว้แล้วว่าไม่ต้องมาใช้ตามก็ได้ค่ะ เพราะว่าสกินแคร์แต่ละตัวไม่เหมือนกัน ผิวเราก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็สภาพ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ ปัญหาของแต่ละคนก็ยิ่งไม่เหมือนกัน แต่ พี เค จะ ชอบตรงที่ว่าเลอะปากกินอะไรไม่รู้ ให้มาสอบถามกันดีกว่าค่ะว่า เฮ้ย อันนี้ดีไหมเหมาะกับเราไหม หรือว่าแบบอันนี้ดีไหม หรือว่าผลิตภัณฑ์ส่วนผสมอย่างเงี้ย เราควรจะใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนั้นจะดีกว่า ก็คือให้มาสอบถามกันดีกว่า แต่คือที่ลงๆเนี่ยก็คืออารมณ์แบบขี้อวดอวดของอะไรอย่างเงี้ยนะ อืมยิ่งเช็ดยิ่งเลอะ เลอะเทอะดูสิดูหน้าเลอะเทอะมากค่ะ ก็ประมาณนั้น เราก็เลยอยากจะมาอวดๆขำๆกัน ก็คือสอบถามได้ หรือว่าไออะไรที่ไม่เคยใช้ก็ถามได้ จะไปลองค้นคว้าหาส่วนประกอบกันมาดูว่าอะไรเป็นยังไง เพราะพีเคชอบในจุดจุดนี้นะจ๊ะ โอเค เรามารีวิวเลยดีกว่า อย่ายืดเยื้อ สัญชาติแรกที่จะมานำเสนอคือสัญชาติเกาหลี คือจริงๆอ่ะชอบของอเมริกา แต่พอดีว่า เจ้าของร้านที่เราไป pre-order เนี่ยเขาโฆษณามาว่าแบบว่ามันใช่ มันเลิศอะไรอย่างนี้ ให้เอาของเกาหลี ยี่ห้อนี้ดีกว่า เขายี่ห้อบาลิโน เนี่ย อันนี้ก็บาลิโนนะคะ ค่ะ เป็นอะไร อันแรกนะ เป็น ซี ซี It Radiant Brightening Cream นะจ๊ะ เขาบอกว่ามันช่วยเคลมว่าช่วยให้หน้า bright ทาก่อนแต่งหน้าเหมือนเป็นการลงรอง makeup base แล้วก็ให้เครื่องสำอางติดทน แล้วก็ช่วยลดรอยดำ อ่า เป็นประมาณนี้ เป็นมุกมุกวิงวิง เราชอบเนื้อผลิตภัณฑ์นะ ด้วยมีคนเคยบอกว่าถ้าเนื้อยิ่งใสเท่าไหร่อ่ะ มันจะยิ่งดี เพราะว่ามันจะไม่มีสเตียรอยด์หรือสารไฮโดรควิโนน เพราะสารพวกนี้จะเป็นแบบข้นนะจ๊ะ เราก็ถือว่าปลอดภัย แต่เราไม่ชอบตรงที่ว่ามันมีกลิ่นน้ำหอม แล้วก็ข้อเสียคือเกาหลีเนี่ยไม่ค่อยมีภาษาอังกฤษให้อ่าน เราก็เลยไม่รู้ว่าส่วนผสมมันมีอะไรบ้าง แม้กระทั่งกล่องก็ไม่มีเลย เราก็เลยโยนกล่องทิ้งไป ก็ถามคนขายว่าใช้ยังไง เขาก็บอกว่าให้ใช้ช่วงเช้านะจ๊ะ กลางคืนไม่ได้ใช้ กลางคืนก็จะเป็นแบรนด์ตัวอื่นไปนะจ๊ะ อืม คือถ้าจะเอามากองกันว่าตอนนี้ใช้อะไรอยู่บ้างมันจะเยอะนะ เพราะพีเคก็แบบไม่แน่ไม่นอนในแต่ละวัน ว่าแบบเฮ้ยฉันต้องการความชุ่มชื้น ฉันต้องการแบบ เอ้ยให้สิวผดลดอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ยังมีปัญหาบ้างเล็กน้อยไม่มากนะคะ ชิ้นต่อไปเขาก็เคลมอีกว่ามันดีมันเลิศ เคพัตตา พี่เคชอบแพ็กเกจนะ กล่องก็มีนะแต่ ไม่ได้หยิบออกมาอยู่ในบ้าน เป็นแบบเก๋ๆอ่ะ เฮ้ยแบบโกอินเตอร์ได้นะแพ็กเกจเลิศ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็ดูเลิศ นั่นแหละ แบบนี้เคล เขาบอกว่ามันเป็น อ่า เดี๋ยวอ่านก่อน เป็น เอ่อ เคลพัตตา Mineral Salt Clay Pack คือเรื่องเรื่อง salt นี่มันก็คือช่วยฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อสิวอยู่แล้ว ก็ไว้มาร์กสิบนาที หลังล้างหน้าก็ได้หรือยังไงก็ได้คือแบบ ชำระล้างสิ่งอุดตันในผิวหน้าออกไปนะจ๊ะ ก็ชอบในระดับหนึ่งก็คือโคลนเนี่ยเราชอบอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่ค่อยมีเวลาใช้เพราะว่า สมบัติเก่าเยอะมากนะคะ แต่ก็ ชอบกลิ่นชอบ texture อะไรเงี้ย แต่จริงๆนะ เช็คนิดนึงนะ เรื่องการมาร์กเนี่ยนะ ถ้าไม่มีเงินนะ แนะนำ มีของติดบ้านเช่น มะนาว เกลือ น้ำผึ้ง ผสมกันในสัดส่วนที่พอเหมาะพอขลุกขลิกเอามามาร์กบริเวณที่เป็นสิวก็ช่วยได้นะ แต่ถ้าไม่เป็นสิวอยากบำรุงก็ไข่ไก่ หรือจะถ้าใครหน้าแห้งมากก็เป็นเติมน้ำมันมะกอกลงไป หรือว่าแบบไข่ไก่นมอะไรแบบ คือของที่มีประโยชน์อะที่เราทานอะแต่ถ้าหลักๆพวกฆ่าเชื้อสิวก็มีเป็น cinnamon เกลืออะไรอย่างนี้น้ำผึ้งนะคะ แล้วก็เป็นพวกขมิ้นเออขมิ้นชันอะที่มันเป็นผงๆในแคปซูลมาแกะผสมก็ได้นะจ๊ะ อืม adapt apply กันไป อ่าชิ้นสองอีกสองสัญชาตินึงเป็นของคนไทยทำ นะจ๊ะ ก็ เขาเคลมว่า พาสเจลเนี่ยเป็นของคุณจ๊ะจ๋า ไม่ใช่ดาราจ๊ะจ๋าคนนั้นนะ คนนี้เขาเป็นพริตตี้ชื่อดังชื่อจ๊ะจ๋ากับร่วมทำกับเพื่อนสองคน เอ่อเรียกว่าพาสเจลของเขาจะเป็น ที่ใช้ชื่อแบบนี้เพราะว่าของเขาจะเป็นสีพาสเทล ทั้งคอลเลกชันแต่คอลเลกชันที่เกี่ยวกับหน้ามีชิ้นเดียวนอกนั้นจะเป็นเกี่ยวกับผิวนะคะ ก็ตัวนี้เขาเคลมว่าช่วยเรื่องสิว ช่วยให้สิวยุบ สิวหัวหนองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าที่มีหนองก็ไปกดออกก็คือจะช่วยให้สิวสุกเร็วอะไรเงี้ย ก็ใช้ลองใช้ดูแล้วที่เขาเคลมมาก็ได้อย่างได้อยู่ไม่ใช่ได้อย่างได้อยู่ใช้ได้อยู่ ในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทไม่แพง ถ้าเทียบกับคุณคุณภาพแต่ไม่ได้ใช้ทุกวันนะ เดี๋ยวหน้ามันจะไอ้นี่ไป แนะนำให้ใช้ สัปดาห์ละสามครั้งสำหรับคนที่เป็นสิว ถ้าใครที่เป็นสิวหนักๆก็ลองดูแล้วกันนะคะ ลองปรึกษาดูว่าจะใช้ได้ทุกวันไหม คือแต่มันช่วยให้สิวยุบจริงๆ แล้วกล่องก็ขาดไปแล้ว คือพยายามจะเปิดไงแล้วแบบเปิดไม่ออกเนี่ย กล่องเขาก็น่ารักค่ะ เป็นพาสเทลแบบนี้นะ ทำกล่องขาดเลย นะ ก็แพ็กเกจก็โอเค เพราะเขาบอกว่าเขา go inter แล้วเขาไปอเมริกาไปญี่ปุ่น มากมายนะจ๊ะเขาชื่อเลยชื่อภาษาอังกฤษอย่างนี้นะจ๊ะแพ็กเกจก็ประมาณนี้นะคะ ก็เขาก็มีขายกับตัวแทนนะ จะได้ไม่ระวังของปลอมเขาบอกขายดีจนต้องมีของปลอมไปแล้ว แล้วก็ทาบางๆที่เป็นสิวหรือทาทั่วหน้าก็ได้ กลิ่นเชอร์รี่ค่ะ Cherry Tender ก็จะประมาณนี้เหลวแต่ไม่ถึงกับหกออกมานะคะ โอเค ก็อันนี้ลองใช้จริงก็ปลาบปลื้มเรื่องสิวหัวหนอง สิวอุดตันเฉยๆ แต่ถ้าสิวหัวหนอง สิวที่กำลังจะสุกเนี่ยใช้ได้เลย เพราะมันทำให้สิวสุก แล้วก็สิวที่มีหนองมันก็จะยุบนะจ๊ะ โอเค แต่เราชอบให้สิวว่าแตกมากกว่า เพราะเรารู้สึกว่า มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันดีกว่าที่แบบยุบลงไปเลย เราชอบให้หนองมันออกมา มันจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะได้ออกมาไม่ฝังอยู่ใต้ผิวนะคะ ไม่ชอบอะไรที่แบบใช้แล้วสิวยุบหายไป เดี๋ยวมันจะต้องขึ้นมาอีกเชื่อเราเถอะนะคะมาชิ้นต่อไป อันนี้ของคุณกัจจังค่ะ รู้จักไหมกัจจังจิราธานิน เคยที่เคยเป็นแฟนโดมอ่ะ เออ เนี่ยคนนี้แหละ เขาทำแบรนด์ชื่อคิสึคิสึออกมา นัชชาอยากลองตัวแต้มสิวเขา ซึ่งเขาเคลมว่ามันช่วยเรื่อง สิวอุดตัน รอยรอยดำรอยแผลเป็น ไม่มีรอยไม่ทิ้งรอย อันนี้ในราคา เดี๋ยวนะ อ่านก่อน หกร้อยห้าสิบบาท กลิ่นมัน เหมือนเป็น อุ๊ย คล้ายๆเวชสำอางเล็กน้อย ก็ลองอ่านส่วนประกอบแล้วก็เยอะแยะมากมาย เขาบอกว่าใช้สารสกัดจากธรรมชาติ แล้วก็ สารสกัดมากมาย อ๋อกลิ่นนี้น่าจะเป็น tea tree oil ด้วย สารสกัดสารสกัดจากใบไม้ tea tree oil แล้วก็มีกรดเล็กน้อย นะคะ ก็มีแอลกอฮอล์ด้วย อ่า ก็ลองดู นะว่ามันจะมีผลอะไรไหม เดี๋ยวจะลองดูนะคะ ลองแล้วเดี๋ยวได้ผลยังไงก็จะมาเคลมให้ฟังเนาะ ว่ามันใช้ได้ไหม นี่นะคะ texture เป็นไงไม่รู้แต่ลองบีบให้ดู เป็นเนื้ออย่างนี้ก็คือเหมือนครีมแต้มสิวธรรมดาทั่วไป นี่นะคะ เป็นเนื้อแบบนี้ เสียดายไม่อยากบีบเยอะ ในไซส์นี่สิบห้ากรัม ก็ไม่ได้ถูกนะ แต่ก็ลองดู ถ้าเขาเคลมว่า ช่วยเรื่องสิวได้ แต่กลิ่นเขาหอมนะ กลิ่นเป็นทรีๆอะค่ะนะคะ ก็วันนี้ก็หมดละ ก็คือใครอยากรู้เรื่องอะไรที่ไม่ได้ลงรีวิวหรือในในวิดีโอเนี่ยไปตามที่เพจได้ สอบถามได้ว่า เฮ้ยใช้ตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยดีไหมอะไรเงี้ยสอบถามได้เพราะว่ามีเยอะแยะ แต่ไม่สามารถเอามาถ่ายให้หมดได้มัน เยอะจริงๆ โอเคนะคะ ก็มีอะไรก็สอบถามกันมานะคะ ที่เพจ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช พี เค สตูดิโอ ดอท คอม นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ